แน่อย่ากัดกันนะลูกนะเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยหมาใจดีอ่ะน้องใจดีมากเลย เอ๊ะไม่กลัวเขาด้วยอ่ะไม่กลัวหมาด้วยอ่ะ
ก็รู้
<laughs> ฉลาดมากเลย ดูน้องใจดีน้องเขาก็ไม่เห่าไม่นั่นน่ะโอ้โห น่ารักมากเลยกี่ก็ไม่กลัวเหรอลูกเหรอ กี่ไม่กลัวหมาเหรอ เฮ้ย น้องมันไปแล้วมันฉลาดมากเลยอ่ะน้องคนนั้นอ่ะ มีไปทั่วเนาะเป็นเพื่อนเขาไปทั่วเนาะกี่เนาะ <laughs> เป็นเพื่อนเขาไปทั่วเลย ไม่ต้องมาทำน่ารักให้มากนักหรอกกี่ วาย นกแก้วนกแก้ว
พูดเยอะเดี๋ยวตั้งให้นะพี่
จ้ะ <coughs> อุ้ย sorry เสียงนกแก้วเต็มท้องฟ้าเลยนี่ท้องนกแก้วนกแก้วมันทักกันนู่นเต็มท้องฟ้าเลยนกแก้วลูก รถมาแล้วรถมาแล้วแม่ไปทำงานแล้วนะลูก แม่ไปทำงานแล้วลูกรถมาแล้ว รถมาแล้วต้องรีบหลบเลยซ่อนซ่อน <laughs> แม่ไปทำงานแล้วลูกนะ เดี๋ยวแม่มา